ต้องระวังตัวบ้างแล้วล่ะมันเริ่มขึ้นยากอ่ะตัวใหญ่ๆมันไม่ค่อยมาละตัวกลางก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ตัวเล็กอ่ะที่หวือหวาหน่อยตอนนี้คนเล่นหุ้นด้วยความกลัวที่หุ้นขึ้นเช้าดีๆนะบ่ายกดทิ้งเละเลยเงี้ยเอ๊ะมันมันจะไปไหวไม่ไหวก็พยายามเล่นสั้นหน่อยถามว่ายังเล่นได้ได้ไหมก็บอกว่ายังยังเล่นได้แหละเพียงแต่ว่าก็ระวังตัวนิดหน่อยเท่านั้นเองถ้ากำไรถ้ากำไรได้ก็แบ่งขายมาบ้างก็ดีไอ้ที่มีกำไรนะถือเงินไว้สักครึ่งหนึ่งเพราะว่าตลาดมันไม่ใช่ขาขึ้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ไม่ใช่แบร์ใช่ไหมพี่เปียกค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องต้องหลุดเส้นสองร้อยวันอะลงไปแล้วตอนนี้มันยังกลับขึ้นมาได้ก็ไม่เป็นไรหรอกคือโดยรวมๆมันเป็น
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
sideway sideway คือออกข้างๆไปขึ้นแรงก็จะโดนขายลงแรงก็มีคนซื้อตลาดประมาณนี้นะหุ้นก็จะขึ้นเป็นบางตัวบางตัวขึ้นบางตัวไม่ขึ้น
ค่ะอ่าฮะ ทีนี้มัน ค่ะ แต่ว่าจังหวะเมษามันวันหยุดเยอะแล้วมันจะใกล้เนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะมาแล้วนะคะช่วงวันหยุดทีนี้มันต้องเอ่อเรียกได้ว่าช่วงจังหวะแบบนี้อาจจะ ขายแล้วก็ไปรอตลาดข้างนอกรอความชัดเจนอะไรไหมคะหรือต้องรอตัวเลขอะไรไหมพี่เปียกคะ
โอเคโอเคเอางี้ไอ้ขายคงให้ขายเพราะว่าเผื่อจะได้ไปเที่ยวนะช่วงสงกรานต์มันมันมีวันหยุดเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าไปเที่ยวน่าจะดีอ่ะ อันนี้
<laughs> อ่า
อันนี้เดี๋ยว พูดถึงตัวให้ระวังแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
เผอิญว่าวันนี้ได้พี่มีพี่อ่านข้อมูลของ ของฝ่ายวิเคราะห์กับพี่ได้คุยกันนะนะ
อืม
เขาก็มันมี paper ของฝรั่ง ออกมาว่าให้ระวังตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
อืม
เอออาจจะอาจจะมีลงแรง
อ๋อทำไมคะ NASDAQ NASDAQ ยังยังขึ้นเทคเทคตัวเทคโนโลยียังขึ้นแรงอยู่เลย
คำว่าลงแรง นี่หมายถึง
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนี่จะโดนเทแล้วเหรอคะ
โดยไม่เวลาเทก็คงเทหมดทั้งดาวโจนส์ทั้ง
อ๋อค่ะ
NASDAQ ทั้ง เอส แอนด์ พีห้าร้อย
ค่ะ
อันนี้คืออันนี้อันนี้เป็นสัญญาณที่ที่นินาบอกว่าเฮ้ยต้องระวังอะไรไหม
ค่ะ
ระวังด้านนอกไว้ด้านในไม่ต้องเป็นห่วง
อืม ทำไมคะ
ด้านหมายไหนไม่ต้องเป็นห่วงเราต้องเราไปเลือกตั้งกทมผู้ว่ากทม
<laughs> พฤษภาช่วงนี้ขยันหาเสียงอย่างเดียว
เออไม่มีอะไรมากข้างในไม่มีอะไรเลย เอาข้างนอกไอ้จบก่อนนะ
เดี๋ยวนะข้างในไม่มีอะไรคือมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกใช่ไหมคะไม่มีบวกตั้งแต่แรก
ใช่มันไม่มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกแล้วมันก็ว่ากันไป
โอเค
เราก็ยังยุ่งกับตังมงตังโมอะไรเนี่ยอยู่เลยเนี่ย
ค่ะ เออแล้วอ่ะดังนั้นระวังระวังปัจจัยภายนอกแล้วจะกระทบ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกก็จะมีที่อเมริกาที่อเมริกาเนี่ยมันเริ่มมี
ภายในถูกไหมคะ
paper ออกมาบอกว่า มันอาจจะมีการลงแรง หลังจาก rebound รอบเนี้ยนี่ตอนนี้มัน rebound อยู่
ค่ะ
ก็ตามดูแล้วกันเป็นเป็น paper ของโบรกเกอร์ขนาดใหญ่ของเขา
อ่าเขาบอกไหมคะว่ามีมีอะไรที่ต้องเฝ้าจับตาทำไมถึงต้องปรับแรงคะพี่เปียกค่ะ
คือเขาคิดว่าเอ่ออาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเยอะแล้วก็เงินเฟ้อจะแก้ไม่ได้ แล้วจะอยู่ไปอีกนานเลยเงินเฟ้อเนี่ย
ค่ะ
ราคาน้ำมันที่รัสเซียกับยูเครนก็ยังต่ำไม่ต่ำกว่าร้อย
ค่ะ
อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้โครงสร้างแบบนี้มันมันมีปัญหากับประเทศที่บริโภคน้ำมันเป็นหลัก คือประเทศไทยเนี่ย นะครับ โดยรวมๆเนี่ยกำไร อาจจะไม่โตมากอันนี้พูดถึงต่างประเทศก่อนนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยจะขึ้นแรง เงินเฟ้อแก้ไม่ได้
อืม
มันเป็นเรื่องยากพอสมควรแล้วก็อาจจะเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยอะไรว่าไปนะครับที่เขาดู yield curve yield curve อะไรกันนั่นนะครับ
อ่าค่ะ อ่าอ่าอ่าค่ะ
เอาเป็นว่าโดยรวมๆข้างนอกไม่ค่อยดี
อืมอืม
รัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่ยังไม่จบแล้วก็คิดว่าคงไม่จบอ่ะเพราะว่า
ค่ะ
ราคาน้ำมันขึ้นมันมีผลมีผลบวกต่อทั้งอเมริกาทั้งรัสเซียทั้งโอเปก ผมว่า
อ่า
ยูเครนก็เหนื่อยหน่อยอ่ะประชาชนก็น่าสงสารนะครับ
อืม อืม
สำหรับเมืองไทยเนี่ยก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันคือ ตอนนี้มันมีการปรับตัวเลขเศรษฐกิจลงมา
ใช่ค่ะ
เอ่อแต่ว่าตัวเลขกำไรเนี่ยเดี๋ยวรอไตรมาสหนึ่งนิดนึงเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วไตรมาสหนึ่งเป็นไตรมาสที่ดีนะสำหรับปีนี้นะเออก็
ค่ะ
ถ้ามันดีดีมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดก็อาจจะไม่มีไม่มีการปรับประมาณการกำไรลดลง
อืม
อันนี้ภาพรวมในเมืองไทยก่อนนะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเราเหนื่อยแน่นอนทั้งค่า
ค่ะ อืม
ภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
ตัวเลขกำไร
อ่า
แบงก์ก็ เอ็น พี แอล จะขยับมากน้อยแค่ไหนอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีอ่ะ
อืมค่ะ
แต่มันยังไม่เกิด
แต่ส่วนใหญ่มักจะถูก price in ไปโดยที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ล่วงหน้าซึ่งสัญญาณแบบนี้ <laughs> พี่เปียกมองว่ามันอาจจะไม่ดีแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
suffer จิตใจของคนลงทุนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนี่นะก็ตัดทางขึ้นทิ้งไปเลย
โอ้ อ๋อค่ะโอเค
ก็เหลือแค่ว่าออกข้างๆไปเงี้ยไปเรื่อยๆเงี้ย
อืม
หรือไม่ก็ลงแรงๆแต่ว่าเป็นการลงแรงตามตลาดต่างประเทศนะไม่ใช่ลงแรงจากของเราเองนะ
ค่ะ อ่าค่ะ
เขากำไรเรายังดีอยู่ยังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
พี่ ค่ะ ทุกคนบอกว่าถ้าเกิดไม่เคยมาเจอเจอพี่เปียกหรือคุยพี่เปียกเนี่ยจะงงว่าวันนี้พี่เปียกไม่สายขรึมมากตลาดหุ้นมันทำให้เราต้องขรึมอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่เปียกธรรมดาพี่เปียกจะแบบโอ้จะคุยสนุกมากแล้ววันนี้ขรึมไปเลย
ใช่ใช่บางทีบางทีเราอ่ะ บางทีเราต้องปรับลุกบ้างอ่ะนี่นะ คือต้องต้องมีฟอร์มบางทีต้อง
นี่คุณผู้ชมใจเสียหมดเดี๋ยวใจเสียหมด
ต้องมีฟอร์มบ้างนี่นะว่าไหม
เอ่อ เขาเรียกว่าเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนลุคให้คนแบบว่าตื่นตาตื่นใจบ้างใช่ไหม
น่าดูน่าเชื่อถือให้มันดูน่าเชื่อถือ
<laughs> ธรรมดาที่จะเฮฮาตลกตลาดหุ้นยังหมูปาจิงโกะก็ได้อยู่แต่วันนี้ไม่ได้แล้วนะพี่เปียกต้องเปลี่ยนลุคเราต้องเปลี่ยนลุคเนาะ
คือมันเริ่มมันเริ่มตึงๆในความเห็นผมตอนนี้มันก็ตึงๆอ่ะผมก็ไม่ค่อยสบายใจมั่งนะ
ค่ะ อืม มักมักมักจะมีเอ่อช่วงที่แบบเอ่อเวลาตลาดหุ้นแบบเนี้ยแล้วมักจะมีขาย panic เกิดขึ้นง่ายๆไหมคะพี่เปียก
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่าเป็นจุดซื้อไม่ใช่จุดขายคือถ้ามันเกิดแพนิคเนี่ย
อ่า ค่ะ
เตรียมไว้แล้วกัน
อ่ะตั้งสติยังไงเวลา panic เวลา panic มันจะเป็นระดับระดับพี่เปียก จากที่เคยเชี่ยวชาญในตลาดหุ้นมานาน
เอาเป็นว่ายึดยึดยึดสี่สิบห้าสิบจุดเป็นหลักพี่นะ
อ่า
ถ้าเห็นสี่สิบห้าสิบจุดอะอ่าเตรียมตัวแล้วว่าจะซื้อตัวไหน
ค่ะ อืม
นี่ปัญหาคือเราต้องเราต้องมีในกระเป๋าตังค์ถูกไหมว่าจะซื้อตัวไหนอะ
ค่ะค่ะ
เอ่อ ตัวที่จะซื้อนะอย่าไปบอกใครนะ
บอกกันสองคนเราคุยกันสองคนคุณผู้ชมไม่ได้ยินแน่นอนเพราะเราคุยกันสองคน
รู้กันสองคนนะ ใช่ซื้อเปิดเมือง ซื้อเอ
เอาละครับพี่เปียก
โอ ที ซื้อ ซี อาร์ ซี ซื้อมิตร
ค่ะ เหตุผลเลยค่ะ อยากรู้เลย
เอ่อคือยังณขณะนี้เราอยู่ช่วงท้ายของโควิดแล้วพี่นี่นะ
อ่าฮะ
ทั่วโลกเลยนะ ทุกประเทศเปิดให้เข้าเข้ามาท่องเที่ยวได้โดยที่มองว่าโควิดเนี่ยสามารถรักษาเองได้
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ย การท่องเที่ยว ขยายวงแน่นอนใน quarter สองเนี่ย
อืม
แล้วก็พี่นารู้บอกผมวันนั้นผมอ่าน paper อะไรไม่รู้เหมือน Agoda หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ค่ะ
ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในสามของเป้าหมายของนักท่องเที่ยวของโลกนะ
ที่อยากจะมาใช่ไหมคะช่วงหลังโควิดเลยใช่ไหมพี่
ที่จะมา ใช่ใช่ใช่
โอ้ค่ะ
ใช่ใช่แล้ววันก่อนผมเห็นข่าวที่สนามบินดอนเมืองตอนเปิดวันที่หนึ่งเมษาพี่นาเห็นไหม
อ่าอ่า สนาม เห็นแล้วสุวรรณภูมิเลยค่ะพี่เปียกตอนแรกคนคนนึกว่าเป็นรูปเก่าแล้วเอามาเป็นแบบ
เออ
April Fool Day เพราะวันที่หนึ่งเมษายนพอดีแต่
อ๋อเป็นรูปเก่าใช่ไหมยังไม่เข้ามากันเยอะใช่ไหม
แต่เขาบอก confirm แล้วว่ารูปจริงแล้วปรากฏเครื่องบินอ่ะมัน
เออ
delay พร้อมๆกันแต่ delay แล้วเขามาเปลี่ยนเครื่องหรือว่าจะไปท่องเที่ยวต่อเนี่ยแต่ว่ามันจำนวนโอ้โหฝรั่งทั้งนั้นเลยนะนี่ยังไม่มีคนจีนนะคะเยอะมากซึ่งเป็นภาพจริงๆอ่ะมีคน
เออ เออเออ ใช่
confirm มาจากพนักงานของ เอ โอ ที มาให้ด้วย
โอเคโอเคผม
อ่าค่ะ
ผมก็ผมก็เข้าใจไว้อย่างนั้นว่า
ค่ะ
ผมดูข้อมูลแล้วเขาบอกว่าเราเป็นเป้าหมายหนึ่งในสามเนี่ยผมว่ายังไงมันมากันเยอะแน่ฝรั่งนะพูดถึงฝรั่งนะ
อ่ะค่ะ อ่ะค่ะ
อันนี้ปัญหาคือเราอยากได้จีนหรือฝรั่งล่ะช่วงนี้หรือเอาใครก็ได้
อืม
ถ้าใครก็ได้ก็มาฝรั่งไปก่อนแล้วกันจีนรอแป๊บ
ฝรั่งก่อนแล้วกันอ่ะค่ะ
เออ
เอาให้ชัดก่อนนะคะ
เออเพราะฉะนั้น
อ่ะค่ะ
เอ โอ ที ก็แข็งแรงมากๆเอ่อ
อืม
ซี อาร์ ซี เพราะห้างนะ
ค่ะ อ่า
ซี พีเอ็น ก็ได้หรือมันจะเอามีก็ได้
ค่ะ
อันนี้กรณีถ้าเกิด ตลาดตกแรงๆ
ค่ะชอบกลุ่มนี้จ้องไว้เลยนะคะ
เออ ตกแรงก็วัดสักสี่สิบห้าสิบจุดนะพี่นี่นะ
อืม เวลาเวลาซื้อนี่คือต้องกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตไหมคะพี่อันนี้เผื่อนะเพราะว่าบางที panic เราไม่รู้ตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาจะได้ชัดเจนเลยพี่เปียกบอกแล้ว
ได้ครับได้ครับกลัวมากซื้อน้อยกลัวน้อยซื้อมาก
เนี่ย แต่
แต่ต้องซื้อ
มีคนบอกว่าค่ะทุกครั้งที่เกิด
ห้ามขาย
panic เนี่ยเวลาซื้อเนี่ยมักจะไม่เคย suffer นานเท่าไหร่จริงหรือเปล่าไม่รู้พี่เปียกอยู่ในตลาดหุ้นมานาน
จริง จริงจริงจริง
จริงนะ
panic panic is my friend อ่ะ
ก็คิดอย่างนี้นะคะ
เออมันมันมันไม่เคยมันไม่เคยทำให้เราเสียเสียเสียหายเลยนะตอน panic แต่ว่าคนเนี่ยจะตกใจพี่นี่นะ
อืมอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเลยนะห้ามขาย
ค่ะ ค่ะ
กลัวไงก็ห้ามขาย แล้วก็ประเมินตัวเองว่ากลัวมากกลัวน้อย
ค่ะ
กลัวมากก็ซื้อน้อยหน่อยก็ได้
อ่าค่ะ
เดี๋ยวมันจะเครียดนอนไม่หลับ
เออจริงจริงจริง
เออกลัวน้อยครับคนที่กลัวน้อยหมายถึงว่าซื้อมาหลายรอบแล้วในระดับ panic เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เผื่อไว้สักสองไม้ก็ได้ วันนี้ panic ไม้หนึ่งพรุ่งนี้อีกสักไม้หนึ่งก็พอละ
ค่ะ อันนี้เป็นไกด์ไลน์ถ้า
แล้วก็ซื้อกลุ่มกลุ่มท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
เออ
หลักๆเลยที่มีคนเขียนมาให้พี่เปียกแล้วมิ้น ซี อาร์ ซี เอ โอ ที ซี พี เอ็น ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ถามว่าเฮ้ยเราเอาเอามาสี่ตัวงง
เช็คกันบ้านหน่อย อ่าค่ะ
เอาตัวเดียวพอมันจะมีประประเภทนี้
ค่ะ
เอโอที
อ่าได้
ซื้อ เอ โอ ที
เหรอ
เพราะเพราะรูปเพราะรูปเพราะรูปที่
คืออะไรก็ไม่สู้ค่ะ
ที่พี่นาเจอนั่นแหละเพราะรูปนั้นซื้อเพราะรูปนั้นเลย
ค่ะ โอ้ค่ะเขาจะกลับมาอย่างเขาจะกลับมาแบบมีแค่เขาเรียกนะมี
ดีไหม
ความน่าสนใจทางด้านการเป็นผู้ให้บริการหนึ่งเดียวสนามบินในประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่เปียก
ใช่ ใช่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 
อืมค่ะ
ถ้าซื้อตัวเดียวนะ
ค่ะ
อันนี้กรณีบอกว่าถ้าไม่เกิดแพนิคจะซื้ออะไร
ใช่ค่ะ
ก็ซื้อกลุ่มที่กำไรแน่นอนในไตรมาสที่หนึ่งกำไรดีด้วย
ค่ะ
ก็คือกลุ่มโรงกลั่นพี่นะ
เหรอคะที่นี่เห็นเพิ่งจะดูตัวเลขบางคนบอกโรงกลั่นน้ำมันเจอ hedging เยอะมากไตรมาสหนึ่ง
ไม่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 โรงกลั่นค่ามันจะค่าการกลั่นมันมีอยู่ที่สิบแปดเหรียญมันสูงมากเลยนะยังไงไม่ไม่ขาดทุนอ่ะ
ค่ะอือฮึ
เอ่อตัว SPRC ก็ซื้อแถวแถวเก้าบาทหกสิบ
ค่ะ บอกพูดแล้วนะ
เป้าทาง เป้าทางพื้นฐานคือสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราสิบเอ็ดเราก็ไปแล้วนะก็อย่าไปรอถึงสิบสอง
<laughs> ชอบอย่างเงี้ยบอกเป้าแต่เผื่อแล้วเผื่อขาดสิบเอ็ดเราไปแล้วนะคะแต่ว่า
นะ เออ เออเป้าก็เป้าก็ไว้ไว้ไว้อย่างนั้นแหละเอากำไรไว้ก่อน
เราเป้าไว้กันทำไมเลือก SPRC คะความจริงมีท็อปตัวนึงเขาบอกจะเป็นหมุนคู่กันเลยอ่ะพี่เปียก
ได้ได้ได้หมดเพียงแต่ว่าผมอ่ะ
ค่ะ
เอ่อท็อปก็เข้าแถวแถวห้าสิบสองเป้าหมายอยู่หกสิบสามได้ทั้งคู่
อ๋อค่ะ
เออถ้าเลือกตัวเดียวก็เลือก SPRC เพราะว่ามันตัวมันเล็ก
ค่ะ
มันจะไวหน่อย